เราไม่ใช่เกาะแห่งการท่องเที่ยวนะครับเปิดให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ตั้งแต่ยอดเขาถึงใต้ทะเลนะครับ เกาะแสมสารนะครับ เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้อยู่ทางด้านทิศใต้ของอำเภอ Sattahip นะครับ 2,734 ไร่เศษ 5 ตารางกิโลเมตรพื้นที่ลักษณะภูมิประเทศนะครับ ด้านหน้าหรือทิศตะวันออกทั้งหมดนะครับท่านขึ้นเรือที่ท่าเทียบเรือเกาะแสมสารเข้าห้องบรรยายบริเวณนี้ด้านหน้าเนี่ยเป็นที่ราบป่าดิบแล้งนะครับ มีเนินเขาแล้วก็มีแหล่งน้ำธรรมชาติทำให้ที่นี่มีสัตว์ป่าเป็นจำนวนมากจำพวกเก้งกระจงหมูป่าเสือป่านกไก่ป่านะครับปัจจุบันก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเนื่องจาก กองทัพเรือเข้ามาดูแลและก็ห้ามทำการล่านะครับ เข้า มาเป็นอาหารนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นภูเขาสูงนะครับ167 เมตรนะก็เป็นแนวเขาทอดขนานไปกับฝั่งตรงนี้ก็จะช่วยบังคลื่นลมนะครับ เวลาลมตะวันตกเฉียงใต้ เอาพัดมานะครับ ก็จะใช้บังคลื่นลมชาวบ้านก็จะเอาเรือตัวเองมาจอดหลบในช่องแสมสารนะครับ ในสมัยก่อนที่จอดหลบคลื่นลมหลายวันก็นั่งเรือเล็กขึ้นมาบนบกนะครับ เพื่อหาพืชหาผักล่าสัตว์ป่าหาน้ำจืดบ้างเอามาตัดไม้ปลูกบ้านปลูกกระต๊อบอยู่ที่นี่จนที่เนี่ยแล้วก็มีชาวจีนสามพี่น้องที่อพยพมาจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ มาอยู่ที่นี่ จนเรียกตัวเองว่าชุมชนชาวประมงเกาะแสมสารนะครับด้านหน้าเนี่ยก็มากกว่า 200 หลังคาเรือน แล้วก็อยู่กระจัดกระจายตามหาดต่างๆ ซึ่งมี 6 หาดด้วยกันนะครับ จากสะพานไปปลายแหลมนี่เรียกว่าหาดเทียนตั้งชื่อตามต้นเทียนทะเลจากสะพานมาปลายเนินนี่เรียกว่าหาดหน้าบ้านนะครับ เนื่องจากมีชาวบ้านอยู่เยอะมีศาลอาม่าเจ้าแม่ทับทิมมีโรงเรียน แล้วก็มีสำนักสงฆ์ปี 17 กองทัพเรือมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็แจ้งให้ชาวบ้านเนี่ยเริ่มย้ายออกไปอยู่บนบกหลังสุดท้าย ย้ายออกไปปี 2533 นะครับ ด้านทิศตะวันตกนะครับหาดลูกลมนะครับ ตั้งชื่อตามหญ้าลูกลมด้านหลังหาดกวดหาดเตยนะครับตามเตยทะเลติดๆแล้วก็หาดฝรั่งเราเปิดเฉพาะหาดเทียนกับหาดลูกลมหาดหน้าบ้านนักวิจัยนักวิชาการเป็นผู้ใช้ส่วนด้านหลังอีก3หาดเรายังไม่เปิดเพื่อไม่ให้รบกวนธรรมชาติมากเกินไปนะครับ ก็เป็นที่ตั้งโครงการตามที่กล่าวนะครับ โครงการก็เกิดจาก